สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่าน สวัสดีผู้ติดตามนะครับ ตอนนี้ผมก็มาอยู่ที่อู่แล้วครับ มารายงานตัวนะครับ มาอยู่ที่อู่รถบัสนะครับ ขับรถทัวร์นะครับ นี่นะครับ รถก็จอดหลายคันครับ มีแต่รถวิ่งทัวร์ครับ ไม่มีรถวิ่งโรงงานนะครับ นี่ ข้างหน้านี้ก็จะเป็น ปากซอยนะครับ ที่ว่าวิ่งออกไปปากซอยนะครับนี่ ตรงนี้จะเป็นอู่ ตรงนี้เป็นแคมป์งานก่อสร้างนะครับ รถก็หลายคันครับ รถจอดเยอะอยู่ ก็มีหลายๆอย่างนะครับ ที่ว่า เราต้องทำใจครับ ขับรถทัวร์บางคนก็เหนื่อยมาก บางคนก็ เหนื่อยน้อย บางคนก็มีงานดี บางคนก็ได้ งานไม่ดี ครับ ผมถูกถอดออกจากเอเย่นครับ คือ ยังไงผมก็ไม่รู้นะครับ ผมก็เลย ต้องมาแบบนี้ รถก็ยังไม่เสร็จครับ ยังไม่ได้ขับหรอกครับ รถยังไม่เสร็จ ก็รอ รอลูกพี่ รอหัวหน้าเขาจะโทรมาบอกนะครับ ว่าเมื่อไหร่จะได้รถ เมื่อไหร่จะได้ขับ นะครับ อันนี้ก็ ลูกพี่ใหญ่ครับนี่ ถอดเสื้อ ลูกพี่ใหญ่นะ เป็นอย่างนี้แหละครับ นี่แหละครับ การอยู่การกินของคนขับรถทัวร์นะครับ ก็จะมาจอดรถ กันอย่างนี้แหละครับ ไม่มีที่จอดก็ต้องจอดข้างทาง
แดดไม่ถึงว่ะ
อันนี้ก็สุดซอยกับซอยนี่ก็เป็น ซอยตันนะครับ ตรงนี้จะเป็นซอยตัน ซอยตันนะครับ นี่เป็นป่า บางกู้เงินหน่อยบาง กู้เงินหน่อยบาง อันนี้ก็ อินเดีย ขายไอติม อินเดียขายไอติม นี่ตอนนี้ผมก็มาอยู่ที่อู่แล้วครับเนี่ย อยู่ที่อู่นะครับ นี่ นี่น้องโชคลาภเงินทอง ก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ การกินการอยู่ของคนขับรถ เขาก็จะกินบนรถนอนบนรถกัน นะครับ ถ้าอยู่อู่ก็ได้ทำกับข้าวกินกัน นะครับ ก็อยู่กันแบบพี่แบบน้อง แต่ว่า บางคนเขาก็ไม่อยากอยู่แบบพี่แบบน้อง อยู่ใครอยู่มัน กันแล้วแต่ความคิดของคนเนาะ นี่นะครับบริษัทที่ผมอยู่อยู่บริษัทนี้ สองจุดเก้า การกินการอยู่ ก็อยู่กันแบบนี้นี่เขามี ตู้กับมีตู้เย็น ทำกับข้าวกินมีเตาแก๊สนะครับ โทษโทษทีนะครับบางทีก็ มือไม่นิ่ง นะครับก็อาจจะเวียนตาหน่อยนะครับ มีห้องช่าง ห้องช่าง ฝั่งโน้นจะเป็นที่ก่อสร้างนะครับ หลังรถทัวร์เนี่ย หลังรถทัวร์เป็นก่อสร้างสร้างหมู่บ้านนะครับ มันก็แล้วแต่นะครับ ความคิดถามว่าเหนื่อยไหม ขับรถทัวร์มันก็เหนื่อยอะครับแต่ว่ามันก็ต้องสู้ครับ ให้ผมมีบ้านมีช่อง นะตอนนี้ผมก็ยังไม่มีบ้านมีช่อง จะอยู่นะครับ ผมก็ได้เช่าบ้านอยู่ตอนนี้ แต่ไม่รู้ว่าจะตายก่อนหรือเปล่านะ คนเราอนิจจังวัฏสังขารา อะไรก็ไม่แน่นอนไม่เที่ยงแท้และไม่แน่นอน คนเราชิงดีชิงเด่นกันครับ ไม่ว่าอยู่ที่ไหนก็มีชิงดีชิงเด่นกัน ผมวิ่งแท็ก ผมก็ต้องโดนถอดนะครับ คือมันก็อย่างว่าแหละครับเราก็เป็นลูกน้องเขา เขาให้เราอยู่ก็ได้เขาไม่ให้เราอยู่ก็ได้ นะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นขวัญกำลังใจนะครับ เดี๋ยว ถ้ามีโอกาสนะครับ ก็จะถ่ายให้ดูนะครับเพราะว่า เน็ตผมก็ไม่ค่อยดี ตอนนี้ก็อยู่อู่แล้วครับยังไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจ นะครับ ผมก็อยากได้กำลังใจเยอะๆนะครับฝากผู้ติดตาม ฝาก เอฟ ซี ด้วยนะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ คลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนนะครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ